สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
วันเวอร์
ก็คือก็กลับมา react เป็น stage เนาะ TNT
หลังจากที่ครั้งที่แล้วพูดผิดไป
TNT on Fire
ใช่
เอ้ย ไม่ใช่ TNT on Fire stage ของ TNT
ก็คือ โอ๊ย เอาชื่อวงเอารายการทุกอย่างมารวมกันหมดละ
รวนรวนรวนระบบรวน
เราจะมา react TNT ซึ่งเป็น stage ในรายการ
ของร้าน On Fire
เออ โอ๊ย
ชื่อเพลงไม่รู้ชื่อเพลงอะไรแต่ว่ามีเหมือนตอนแรกคนพิมพ์มาชื่อว่า Buddy Love Story อะไรสักอย่างไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าภาษาจีนอ่านอย่างนี้หรือเปล่า
ภาษาจีนก็จะไม่อ่านอย่างนี้
ถึงว่าไม่รู้ว่าภาษาจีนอ่านว่าอะไรโอ้ยเขินดิเขินเลย
โอเค ทุกคนเรามาดูกันดีกว่า อย่ารอช้า
ไปเลยจ้า
อันนี้เป็นใครเนี่ย ติงอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
DingChengxin กับใครอ่ะ
哦，这个很。这是蜘蛛网，悲壮的感觉。
MaJiaqi ปะเหมือนเบา
เสียงต้นคลิปอาจจะเบาหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ฉันเบาเอง
哦，开始哦，有那味儿了。
MaJiaqi
คู่เดิมปะ
ไม่ใช่คู่ที่เต้นโจ๊กเกอร์ไม่ใช่
ไม่คู่เดิม อืม
นี่คงไม่ใช่วายจริงหรอกเนาะ
อืม
Oh my god！对了，对啊，真是
คุณพระ จริงๆน้องเขาแสดงอารมณ์แบบ ออกมาได้ดีมากอะ
หมายถึงทั้งสองคนใช่ไหม
ใช่
แล้วว่า MaJiaqi ก็แสดงออกมาได้ดี โอ้โหเสียง
อืมน่ากลัวขนลุกอะ มีความน่ากลัวแบบ
อืม คือเหมือนเขาควบคุมอ่ะ
แต่อะไรก็คือน้องชื่ออะไรนะลืมแล้วน้องน้องเล็กอะ
น้องเนี่ยแหละ
อืม
ติงเฉิงซิน
เออ DingChengxin ชื่อเออระบบการจำชื่อจะยากนิดนึง แต่น้องน้องผมสีนี้ดีมาก
ขึ้นอะแบบเพราะว่าน้องขาว
อืมน้องขับผิว
อืมเอาแล้วเอาแล้ว
อืม
哦，马哥这个手套，哎呦，这手套真好。
มันเป็นแบบการสื่อสารทางภาษากายอะเนาะ
ใช่ใช่
哇，这站桌子上这段真的，觉得好有那个感觉。
เหมือนน้องติงน่าจะแบบ feel แบบ โดนจับมาอะไรเงี้ย
อืม feel เหมือนแบบ
ถูกบังคับอะอันนี้น่าจะเป็นผู้มีอำนาจอะ
เออ เหมือนแบบแวมไพร์อะไรอย่างงี้ปะ
เออ คงไม่ได้ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยิ่งใหญ่อะ
เออเป็นผู้ที่น่าเกรงขาม
เออเป็นผู้ที่สามารถไอ้นี่ได้อะไรเงี้ยสั่งใครได้ควบคุมได้
อืม
ดีอะ
ฉันกำลังอึ้งอยู่เว้ย เงียบเงียบเลย เงียบกริบ
ไม่มันลุ้นมันลุ้นอยากรู้ว่าแบบเออจะมีอะไรอีก
เออ
哇，这个动作为什么会有这样的动作？
อืม
แต่สรุปเหมือนว่าสุดท้ายน้อง
คือ
表演难度比较。
ก็คือสู้จนแบบ
ชนะ
哇，666。
อืม
ก็คือ เอ้า ไม่ตีความ เหมือนชนะเออ
ก็คือเหมือนสู้แหละเหมือนสู้กันแบบว่าอาจจะไม่ยอมและสุดท้ายแล้วก็คือ
เออ
ได้อะเออ
ก็ได้เออ
แต่ว่าอันนี้คือการตีความของเราสองคนที่ไม่ได้รู้เรื่องเพลง
ใช่ แต่ก็ดีนะหมายถึงว่าการสื่อสารทางอารมณ์ของน้องดีมากเออทั้งสองคน
การเต้น การเต้นก็ดีใช่ทั้งสองคนเลย
เพลงก็เพออยู่นะ แต่ว่ามันแอบมีความน่ากลัวนิดนึง
ใช่
<laughs> หมายถึงว่ามันลุ้นอะ
แต่ว่าอย่างพอเราดูอะเราก็จะไม่ได้ฟังเพลงมากเพราะเรากำลังลุ้นว่า
เออเราโฟกัส
บน stage แบบมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือจะอยู่ที่น้องใช่
อืมเออทำได้ดีเลยอะจริง
มันลุ้นอะว่าแบบเฮ้ยเขาจะมีอะไรจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้ขอบคุณนะคะที่แบบ
แนะนำมา
แนะนำมา
ก็นั่นแหละค่ะใครที่ยังไม่ได้ดู
ไปดูนะ
ก็ไปดูกันได้นะคะทุกคนหรือจะไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราก็ได้
ใช่เดี๋ยวเราก็จะแบบว่า
แล้วก็จะลิงก์ติดไว้ตอน
ลิงก์ให้
end screen ข้างล่างนะคะตอนท้ายทุกคนก็ย้อนกลับไปดูกันได้หรือจะไปดู
ใช่เลย
MV เก่าๆของน้องๆก็ได้เหมือนกัน
ใช่
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย